อ่ะพบพอกันอีกแล้วพี่น้อง พบพอกันในรูปแบบของหนางานเหมาครับหลังจากห่างหายกันไป ในส่วนขุดมันนะครับ ตอนขุดมันกับงานกับบางนะครับเพราะว่าปีนี้มีรถสองคันครับ เฮ็ดก็ เฮ็ดมันก็เหลือไว้กูคันเดียวนะครับมันก็เลยกลายเป็นงานเขือกไปในจักหน่อย มาพอดีมารับเหมาหนางานเคลียร์ดิ่งก้งไม้หน่อยนะครับ อยู่พื้นที่ป่าพื้นที่ดงพี่น้องเขาป่าเขาดงอีกแล้วครับ พี่กายเนี่ยเพื่อนเอาไมโครนะครับมาหมาก กุ้งไม้หน่อยนั่นขึ้นครับบานนี้ก็สีมาเคลียร์ดิ่งออกแล้วก็พร้อมลงหางสามหางสี่นะครับ หลังจากบอกจะที่จะทางแล้วก็สิพักกันเริ่มทำการแสดงนะครับผมกับ คุณปูหกพันหกเข้าแล้วก็ลูกไส้ผมเก่าหาสี่ศูนย์นะครับ เปียดเขียวตัวแดง เอา เริ่มทำการแสดงกันพี่น้องย่างไปบอกจะที่จะทางมากมันหันเมื่อย ยาวครับบานนี้ยาว มารอฟังเสียง หลังจากอัพสปริงใส่ท่อใบไม้แล้วนะครับฟังเสียงหกพันหกที่หาของเมืองครับ เสียงที่ตามหานะครับผม ว่าสิเป็นยังไงเขาทากูเกาบอ มันต้องอัดดินเงี้ยๆพี่น้องมันยังสิดังมวนอันนี้ก็งานปลานี่ก็ เฮ็ดแห้งมาเลยครับต้องระมัดระวังในจักหน่อยปลาใหญ่ก็บ่ได้เฮ็ดนะครับเฮ็ดแต่กงไม้น้อย ว่านี้เพิ่นก็ว่าให้ ที่แรกเพิ่นก็ถามอยู่แล้วครับว่ามั่งได้บ่ผมก็ว่ามันได้อยู่แต่ว่ามันถึงใช้เวลาโดนพี่น้องมันปลาใหญ่ กกไม้หนาหลายนะครับ เพื่อบอกเพิ่นว่าเอาไมโครซะว่าซั่น จังสิมานำกลเข้าให้นะครับ ปลาก็เหมือนปลาธรรมดาเด้อพี่น้องปลา แบบบ่เคยแปลนจักเทื่อนะครับปลาเก่า ถ้ามาเฮ็ดได้มันก็เฮ็ดได้ครับแต่ว่าใส่ต้นทุนสูงกว่าไมโครเขานะครับ รถไถมันก็ใช้เวลาโดนน้ำเนี่ย อ่ะเริ่มทำการแสดงครับพี่น้อง เดี๋ยวสิส่งงานให้มึงไปเรื่อยนะครับ อ่ะสโลแกนพี่น้อง ถ้าไม่ลำเสร็จนานแล้วเอา โอ้ยบักหามไงกูตื่นเบิด มันก็จากทางเขามา มันมีตำรวจมาทั้งนอก มันมีตำรวจทหารบ่ เอ้ยได้ยินแต่เสียง ที่ใส่ละรถ ไม่น้อยพี่น้องไม่น้อย นี่ครับ แมคโครเพิ่นมางไว้พี่กาย มองนั้นเพิ่นก็ปลูกมันนะครับแต่กงใหม่หลายหัวบ่ดีปานใดเพิ่นว่าปีนี้ ปีหน้าเพิ่นก็สิเอากงใหม่ออกอีกครับเพิ่นว่า แล้วแมคโครมาขุดอีกอยู่ว่าจักเพิ่นว่า ว่านี่มันจูดออกได้พี่กายครับ โอ้ยเก็บไปดังไฟนะนี่ทาน แต่สิได้ทานเด้ เอ๊ะ หาถุงมาใส่เอาทานเลยนะ นี่มีแต่ทานทั้งนั้นตัวนี้ ดังไหนได้พี่น้อง หัวหัวหัว คือหัวแต่สร้างเรียบ เอาไปดังไฟตัว แหมบางหันก็ยังเหยียบมาแค่เลยเธอกล่องมาไทยแต่คือบ่เหยียบมาทุกที เอ้า เรียบรอพี่น้องเสียงเรียบแล้วครับ แต่คนขับมันซื้อเรียบอยู่ <laughs> เสียงเรียบแน่หรอครับผม ขอคำติชมแนะนำนะครับ แต่คนขับมันซื้อเรียบแล้วรถนี่เรียบแล้วบ่ เหยียบติดเท้าดีขนาด เนื้อน้อยหนึ่งพี่น้องแล้วก็สิมาไล่ ไล่เก็บม้วนเศษหน่อยเล็กแล้วก็ลงหางนะครับ ส่วนสวนมันให้เก่าอ่ะที่เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็ให้ให้มาลบคู่มันออกนะครับเพิ่งสองแปลง แปลงละสองไร่กว่าพี่น้อง เหมาราคาหมื่นเอ็ดครับงานนี้ อ่านไว้ครับว่าสิจบที่มือหนึ่งหรือว่ามือ มือสองก็สิมีบกี่ชั่วโมงนะครับขั้นมาขั้นเดียว นี่ครับม้วนนี้ใหม่หุ่นใหม่น้อยมันขึ้นครับ พี่กายพนเอาแมคโครขุด อ่ะมาชม ทั้งผีเบิ้งครับ ยังคือหมุนอยู่แจ๊เดียวถึงพี่ ทางมาโรดใหม่หน่อยหนึ่ง มาเลยชมบรรยากาศในป่าในดงโดนนะพี่น้องรายงานล่ะสองมาหันนี่อัดเฟืองแล้วก็มีแต่งานให้หน้านะครับ ไม่เลือกงานไม่ยากจน ไปเฮ็ดให้เบิดครับผมมาเลยจ้าง สากกระเบือยันเรือรบ ยังอีกปลายเกียร์รุดอีกบ่ ก็ยังเสื่อมดีเลย ทางไปรถ เอ้ย ทุกว่าทางไปรถ รู้ถอยเถอะวะ ยัดเข้าไปไหนคน โอ้ยังบ่จูบบ่จาดไปหรอกพี่น้อง จ้งไว้เห็นยังวะคือบ่ยัดเข้าไปไหนหรือว่าซ้ำนี่